ไปหน่อยเพื่อนเพื่อนหนาวจะวอเยอะแล้วเพื่อนด้วยไปเป็น
นะเว้ย ช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยพี่สู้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 พี่สู้สู้ไหวไหวไหวช่วยเพื่อนด้วย
ชุบเพื่อนนะเฮียเน้นหน่อย
ผมอุ้มอยู่ไอ้เหี้ย
แอบคุกปะ
อยู่แล้วปิ้ง
ปิ้งข้างหน้าออกแล้ว
โดนเราโดนไอ้เหี้ยมึงลงมาดีเพื่อน โอ้ดีเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวหลงทาง ยังไหวอยู่ปะมีได้อยู่ปะ
บอสบอสมาหน่อยบอสมา
มาไป เกียวมึง มึงขับรถหาหาชุบเพื่อนนะเว้ยมีเวลาคุ้มใจ
พี่พี่ผมผมชุบเพื่อนอยู่รีบมาได้ไหม
แต่ชุบเพื่อนก่อน
ได้อยู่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 มามามา
เพื่อนเยอะๆเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะๆไหวไหว
หน่อยเล่นกันจุ๊หน่อย
ไหวไหว
เล่นกันจุ๊
ฟังเล่นเล่นเล่นกันเป็นกรุ๊ปเล่นกันเป็นกรุ๊ปเล่นกันเป็นกรุ๊ป
บอกเพื่อนด้วยตาย ตายแล้วเขาวอด้วยตายแล้วเขาวอด้วย
ได้หมดเลยกลับเอ้ย
กูมาแล้ว
ใครใครใครอยู่ตรงไฟมึงให้เขาบอกดิ
เกลเกลแบกหน่อย
มึงฟังกูกูจะปิดตัวชุบให้กูจะเฮ้ย
เยอะมากเพื่อน
ชนอ่ะพ่อ
เพื่อนสู้
เกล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 
ชุบพี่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 ชุบชุบ
ไม่เดี๋ยวกูจะไล่ปิดตัวชุบให้มึงโฟกัสไปเลย กูต้อง save มึงไล่ฆ่ามันมึงมึงไล่ฆ่ามันเดี๋ยวกูหาตัวชุบให้พวกมึงไม่ต้องโฟกัสตัวชุบเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูปิดให้ กูมีชีวิตเดียวกูมีชีวิตเดียว
ชุบชุบชุบนะ
บนเขามึงลงมาเล่นข้างล่างได้ป่ะเพื่อนบนเขาลงมาเล่นข้างล่างได้ป่ะ
ตายเด็กกระจอก
บนเขาลงมาเล่นข้างล่างหน่อยไอ้แบ็คไอ้แบ็ค
จ้าเล่นเยอะนะเพื่อน
คนคันนึงนะ
เฮ้ยเฮีย คุยอะไรสัตว์
ชนะไหมพี่
เฮ้ยมันห่อเพื่อนเราเหรอ
สวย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 
ถีบไปกูถีบไปกู
หมดเลยตรงนั้นน่ะ
ถีบไม่กูถีบไม่กู
คุยอะไรสัตว์คุยอะไร
เดี๋ยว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 เสียงเสียง
คุยฝากบอกทีมซิลเวอร์ได้ไหม
ไหวปะไหวไปเฮียกากไหวปะ
เหี้ยกระยาไอ้สัตว์เหี้ยกูเมเจอร์มึงเก่งมึงคุยแล้วไอ้สัตว์
เสียงมึงไปไหนเสียงมึงไปไหน เฮ้ยเสียงไปไหน
คุยแกเอาคุยคุยแล้ว
เพื่อนตอบมึงชื่นใจหน่อย
ไอ้เหี้ยเด็กฟันน้ำนมไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเด็กฟันหล่อไอ้เหี้ย ฟันยังหล่ออยู่เลยไอ้สัตว์
ไม่มีหรอ ต้องวิ่งไปคุณพ่อคุณพ่อมีป่ะไม่มี
ไอ้กูให้กูมาแล้วกูมาแล้วอยู่กูไว้ให้
เฮ้ยมาเอาศพตรงแยกหน่อยเดี๋ยวมันจะมาชุบกักไว้
เปลโตเปลโตเปลโต
เดี๋ยวกูอุ้มให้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 
ไอ้กูแมงกูแมงกูแมง
กูมีนี่กูมีเวลาคุกมีเวลาคุก
กูแมง
เอาไม่ให้หมดอ่ะ
กูกูกูหอยกูหน่อย
เฮ้ยมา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 ห่อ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  ถุงห่อปะ
ไว้อย่างกระจอกไอ้เหี้ย
มีสองศพมีสองศพ
ไม่มีห่อเลยเราไม่มีห่อเลยตรงเนี้ย
กี่เคสมาเพื่อน
ไม่เรามีห่อไหมพี่
กูแทงมันในตู้ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ตู้
เฮ้ย
ได้ไม่ใช่หรอแทงได้ไม่ใช่หรอตู้อ่ะเล่นได้นี่
มันมาชนนะเว้ยมันมาชนนะเว้ย
แทงเราจะแยกตู้ทำไมวะ
จุงหอยพี่หน่อย
ขอห่อหน่อยขอห่อหน่อยขอห่อหน่อย
จุงห่อหน่อย
ขอห่อหน่อยปั๊มดีจีปั๊มดีจี
ปั๊ม
เลยดีจีมาเลยปั๊มดีจีมา
ส่งจีให้แล้วพี่ปิงส่งจีให้แล้ว
เร็ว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 
หมอมานะเว้ยหมอมานะเว้ย
ไม่หมอมาไม่เป็นไร
รีมารีมา
เราไม่
แต่ไม่มันจะเรียกตำรวจมาไง
รีบเอาห่อสิ
ใช่ใช่
ไม่มันมีห่อมันมีห่ออยู่มันไม่มาหรอก
ขอร้องให้พี่มันต้องรีบเอาห่อไอ้ตา
แทงหมอทิ้งได้เวลาหมอไม่เห็น
เอ้ยใครมีห่อมึงก็ขับไปเอาห่อมึงอย่ามาขับวนแถวนี้ไป
ปิ้งมีห่อป่ะปิ้งมึงพกไปในตัวห้าอันเลย
กำลังเอาห่อมาให้
สวยสวยเฮ้ยบางคนอะมึงอุ้มอุ้มศพไปซ่อนไปซ่อนก่อนอุ้มศพ
ศพไปแอบก่อนเอาศพไปแอบก่อนเอาศพไปแอบก่อน
เอาไปเอาไปแอบในที่งัดบ้านได้นะเว้ยเอาศพไปแอบที่งัดบ้านเราได้นะเอ้ยมามาอีกสองตัวมาอีกสองตัว
เออปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันหนึ่งเจนเดี๋ยวกูไล่บัมให้น้องชาย
กูมอยู่นะหนึ่งเคสกูมอยู่นะหนึ่งเคส
ยังอยู่นะ
ใหม่นะ
ยังอยู่
พี่ฟันแต่พี่
กูหายงอนละกูหายงอนละ
ไม่ไม่เพื่อนไม่ไม้ฟานไม่ไม้มึงทำดีแล้วเพื่อน
รอยยิ้มที่หายไปเพื่อนกำกลับมาแล้ว
ป่ะมีปัญญาลงรถ
มึงก็เอาศพแบบในปุ้มมึงวิ่งทำเพี้ยอะไรกันเนี่ยไป
ไล่บัมกับกูหน่อยคนนึงขอคนนึงไล่บัมกับกูหน่อยรถมันเจ็บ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 แหกดำแหกดำเจ็บ
พังจะพังจะพัง
กูมีชีวิตเดียวกูลงเล่น safe
เยอะๆเลยนะ
ไอ้เหี้ยนี่ขนาดกูมีชีวิตเดียวเนี่ย
อยู่ปั๊มดีจีมันมาชนผม
ได้หมดชนะเลย
มาหน่อยมาหน่อยปั๊มดีจีปั๊มดีจี
ปั๊มดีจี
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ปั๊มดีจีปั๊มดีจีสองสามคันเลย
กำลังไปกำลังไปคุกว่ะเอาไอบอลมาด้วยอ่ะหน้าคุกไม่ต้องสนใจ
น็อตน็อต
เพื่อนมาแล้วลุงเพื่อนมา
เราพลาดตรงที่ว่าเราไม่มี
ปล่อยเลย
ที่ห่อศพ
ว่ากลับหน้าคุกต้องทิ้งพี่โม่ถ้าเกิดว่ากลับหน้าคุก
ถึงหน้าคุกแล้วมาตรงนี้พี่โม่
มาอุ้มอยู่เหรอ
นี่อุ้มแกแกมีเวลาคุกแกเด้ง
เฮ้ยมันมาไล่ชนรถเราหมดเลยเนี่ยมึงดูดิ
ยืน
รถชนมาหน่อยเว้ย
ยืนบนรถ
ขึ้นรถชนมาหน่อยเร็วไอ้เหี้ย
ผมขึ้นแล้วผมขึ้นแล้วไล่ชนให้อยู่
ไอ้เหี้ยชนคน
ไม่พูด
เออมันมันไม่ได้มันไม่ได้เล่นแล้วเดี๋ยวมันก็ออกไปแล้ว
ถึงไหนแล้วอ่ะพี่มี
จี ที บี ม่วงเนี่ย
สวัสดิ์
จี ที บี ม่วง จี ที บี ม่วงเอาดิ
ทีบีฟ้าปะ
ทีบีฟ้า
ม่วงอ่ะ
หลังบ้านเราเอาดิเอาดิซุนซุน
ซุนซุนซุนกลางลำเลยเอ้ยควันขึ้นควันขึ้นพังพัง
ตาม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 
ควันขึ้นควันขึ้น
เสยทีเสยทีเสยที
สวยสวย
กูลงข้างล่างรอ
ไก่ปิ้ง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 
ชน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 บาเรียร์
พัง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 
กากจังไว้เหี้ย
ล็อกรถด้วยเพื่อนล็อกรถ
แก๊งโคตรกากเลยสัตว์
เฮ้ยดูตรง
เฮ้ยนี่เยอะจะลงมาตบจะลงมาตบที่นี่จะลงมาตบ
มึงระวังนะมึงระวังนะ ดูตรงศพเยอะๆดูตรงศพเยอะ
เฮ้ยมันมันกลับมาที่เดิมมันกลับมาที่เดิมมันกลับมาที่เดิม
แล้วยังไง ชนแล้วยังไงวะไอ้สัตว์
มันกลับมาที่เดิมมันกลับมาที่เดิมก็ได้แล้ว
ไปดิไปดิ
มันกลับมาที่เดิมเร็ว
มามามาที่เดิมมาที่เดิมมาที่เดิม
แบ็คเลยบัมเลยแบ็ค
โอ้ยเหี้ยมันชนดิเหี้ยหลุดมาจากโฟ
เฮ้ยควันตุ๋ยนะควันตุ๋ยนะ
โหชนกูนี่จะกูพังอีกแล้ว
มึงเลิกโฟกัสคนอื่นมึงเอาห่อที่ได้ก่อนดิ
ห่อมันยังไม่มา
มาแล้วมาแล้ว
มาเอามาเอาห่อเร็ว
บอสตัด มาเอาห่อ
ไอ้ไอ้เหี้ยศพนั้นกูแอบไว้เองเพื่อนมึงออกไปไหนอะ
ปิ้งอยู่ไหนอะ
เร็วๆมึงเนี่ยปิ้งที่แตกเขียวอ่ะอย่ามึนกันดิ
มึงแค่ห่อตรงนั้นให้หมดแล้วมึงชนะเลยเพื่อนฟังกู
เร็วๆเร็วๆเร็ว
นี่นี่นี่พี่คันแดงจุ้งจุ้งซ้าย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 
ไม่ต้องเกี่ยงอุ้มมึงอุ้มไปเลย
หยิบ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 ห่อหยิบห่อมาหน้าปั๊มให้กูคนหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งขอห่ออันหนึ่งมาหน้าปั๊ม
เพื่อนใครมีโทรศัพท์ปะใครมีโทรศัพท์เราไม่ได้ทำอะไรปะ
เฮ้ยได้ห่อ
มาหน้าปั๊มขอห่ออันหนึ่งมาหน้าปั๊มฟังฟัง
พอได้กูหน่อยได้ไหมมึงพอได้กูหน่อยได้ไหม
เฮ้ยกูของกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงไปคันนึงก่อนกูมีเวลาคุก
ถุงห่อศพอะถุงห่อศพอะ
ให้ผม
ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วไป
ใครใครมีที่ห่ออีกป่ะเอามาให้กูเดี๋ยวกูไปให้เอง
ใครสัตว์ห่อแล้วไปเลยไม่ต้องรอใครแล้ว แยกขึ้นเขาไปเลย
ไปเลย
เลขหนึ่งพี่ปิ้งเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
ใครมีศพไปเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอมึงขับทำควยแล้วเนี่ยไป
มึงจะรออะไรวะ
ไม่ต้องรอไอ้เหี้ยใครเหลือ
นี่ไอ้ดำดำแดงเนี่ยดำแดงเนี่ยดำเดือดแดงเนี่ย
บังกูมาไล่บังกู
เฮ้ยมึงไปมึงไปเอา
ไอ้เชียนี่ไปเชียนี่ไป
ลองมานะ
ไอ้เหี้ยนี่รถไม่พังไอ้เหี้ยนี่รถไม่พัง
ปล่อยมันไปเอาห่อให้หมดก่อนเอาห่อให้หมดแล้วเราค่อยเคลียร์ reset
ห่อถุงห่ออันนึงได้ไหมใครมี
อยู่ไหนมาแล้วมาแล้ว
กูมีไอ้บ๊อบอยู่ไหน
ไอ้เด่นขับมาหน้าปั๊มขับมาหน้าปั๊ม
กูอยู่หน้าปั๊ม
ปั๊มดีจีมันไม่เจอวะ ปั๊มไหนวะ
เดี๋ยวห่อไปให้อีกเดี๋ยวห่อห่อไปอีก ห่อต้องต้องเอาอีกกี่ห่อพี่
เน่งเน่งเล่นดิตัวเนี้ยเน่งเล่นดิมันชนเพื่อนเละเลย
เล่นให้เล่นให้
มันเอาชนไม่เอาส่งเลยสัตว์นี่
กูเติมมันแบบ
บ้าบ้า
ระวังระวัง ระวังมันชนปั๊มไอ้บ๊อบ
บล็อกให้อยู่
อย่าบ้าอย่าบ้าไอ้เหี้ย
เก้าเหลือกี่ทีวะเฮียกูยื้อโคตรนานแล้วกูพังแล้วเนี่ย
เอ้ยมึงมึงมึงพาเพื่อนไปหน่อยหมูกูมีเวลาคุก
ตบอยู่ไม่ไหวแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตำรวจจะมาตำรวจจะมา
ผมเคสเก่าด้วย
เฮ้ยเรายังไม่ได้ห่อเรายังไม่ได้ห่อ
ขออีกที่นึงได้ห่อแล้วกำลังไปตรงไหนนะ
เออพีแปดกับไอ้นี่ อาร์ สามสองนะ
มึงมาดิเล่นเล่น
ไม่
ตอนนี้รถกูมึงเห็นปะ
ตอนเนี้ยคนที่
มึงเกมทางไหน
มา
กำลังไป
มันมีเคสเก่า
เก่าพี่มันเก่าก่อนเหรอ
แป๊บนึงมันเออกูขอพูดก่อนมันมีเคสเก่าไหมตอนเนี้ย
มีมีมีผมมีผมเคสนึง
เคสไม่เคสเก่าเล่นบนเขาเลยเดี๋ยวพวกกูเล่นในเมืองกันเยอะๆให้โอเค
ใครไม่มีห่อบ้างกูมีสามห่อใครไม่มีห่อไหม
กูกูเคสเก่าอยู่
สวยเร็วสวยห่อไป
ห่อตรงไหนอีก
แม่ว่าคอแท็กคอแท็กโอเค
คนคนที่ขับล่อเดี๋ยวกูกูกับยูโน่เองที่เหลือมึงอุ้มจริงไปเลยมึงอุ้มแบบจริงจังไปเลย
ศพกูเพื่อนเอาไปแล้วศพกูเพื่อนเอาไปแล้วศพกูเพื่อนเอาไปแล้ว
ฟังพี่ก่อนตอนบ้านเอซีตลอดเยอะไรพี่อยู่
แดงละรถแดงเวลาบางขวดกูหาคน
ไอวาไปแล้ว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 
มาหน่อยมาหน่อย
ไอ้ศพไม่ได้ห่อไหมก็เอาห่อไปตรงไหน
ทำไมกูเหมือนได้ยินได้ยินรถ
พี่อยู่ค่ายทหาร
เดี๋ยวโดนอะไร
ไม่มีศพไปช่วยเทวนะ
โดนอะไรเทล
โดนอแต่ครับบอสเปลี่ยนรถได้
แล้วคนที่ไม่มีถุงห่อไม่มีน้องเงียบแล้วว่ะกูไปช่วยเทลนะ
นี่รถหลุดรถหลุดรถหลุดมึงมารถคันนี้ไป เอ้ยมารถคันนี้ไปมารถคันนี้ไป มารถคันนี้ไปนี่รถหลุด
มาไปช่วยเทล ไม่มี
แล้วมึงมึงโพสเลยมึงโพสเลยมึงโพสเลย
มีไหมพี่
ใครโดนอ่ะ
ไม่กูห่อแล้วกูห่อแล้วกูห่อ
แต่มันเทสแต่มันเทสพี่ไอ้เหี้ยมันมาไล่เคสผม มันเอารถไอ้เหี้ยกระบะ
พี่บ๊อบเอาศพมาพี่ไปช่วยเทลดีกว่าเปล่า
มึงอยู่ไหนอะ เลือกเลยเลือกเลยเดี๋ยวครับไป
อยู่ตรงไหนใกล้ๆไอ้พี่อะ
กูอยู่กลาดกลางเลยตอนเนี้ย
เออเจอกัน สามท่อ
เอาที่มึงถึงไวสุดอะ